สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะ จะพาทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินสวยๆอีกแล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่พิกัดนะคะตำบลบ้านพร้าวอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ ที่เห็นด้านหลังของโมเมตรงนี้นะคะ คือถนนเส้น สามศูนย์ห้า นะคะ แล้วก็เป็นคลองนะคะ อันนี้คือคลองอ่าเส้นรังสิตนครนายกนะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นถนนเส้น สามศูนย์ห้า นะคะ ที่ดินของโมเมนะคะ อยู่ทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวโมเมจะแพนกล้องให้ทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่กมที่ หกสิบห้า นะคะ ตอนนี้นะคะอัปเดตนะคะ เหลืออยู่ สองแปลงนะคะ ขายที่ตารางวาละ ห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็น้ำไฟพร้อมนะคะ แล้วก็ถนนในแปลงนะคะ กว้างถึง หก เมตรนะคะ แล้วก็ฝั่งทางนู้นนะคะ วิ่งไปทางนู้นนะคะ ก็จะอยู่ใกล้บะหมี่โหน่งนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เป็นทำเลที่ดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวโมเมให้ทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศนะคะอันนี้คือบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ อ่าทางด้านซ้ายนะคะ ก็ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ตารางวานะคะ อ่าแล้วก็ส่วนด้านขวานะคะ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ตารางวานะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ อ่ามีเสาไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ดินนะคะ นี่นะคะ อ่าที่ดินตรงนี้นะคะ อ่าลูกค้านะคะเข้ามาพัฒนานะคะ ช่วงวันหยุดนะคะ ตรงที่นี่นะคะคึกคักมากๆเลยนะคะ แล้วก็น้ำไฟพร้อมนะคะจะเห็นวิวเขานะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ถ้าดูจากมุมนี้นะคะ เดี๋ยวโมเมจะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปในแปลงที่ดินนะคะ เข้าไปในแปลงที่ดินนะคะ ถนนตรงนี้นะคะ กว้างหกเมตรเลยนะคะ ถือว่าโอเคมากๆนะคะ รถสามารถวิ่งสวนกันได้นะคะ ตรงนี้เป็นที่ กันไว้นะคะ เพื่อขยายถนนนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้นะคะ ช่วงที่ เขายังไม่ได้มาทำถนนนะคะ กันไว้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ด้านนี้ก็กันไว้นะคะ นี่นะคะ แปลงนี้นะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ตารางวานะคะ ขายเงินสดนะคะ ตารางวาละ ห้าพัน บาทนะคะ แปลงนี้จะหันหน้าไปทางด้าน ทิศตะวันออกนะคะวันนี้เห็นวิวเขาชัดมากๆเลยนะคะ แปลงฝั่งนี้ก็ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ตารางวานะคะ ขายตารางวาละ ห้าพัน บาทเช่นกันนะคะ ที่ดินนะคะ ถม บางส่วนแล้วนะคะ ที่ดินนะคะโฉนดคุดแดงนะคะ พร้อมโอนนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เหลือสองแปลงสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ดินนะคะ พิกัดตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะคะบะหมี่โหน่งนะคะ ใกล้จปลนะคะ นี่นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้นะคะ เพื่อไม่พลาดที่ดินแปลงสวยๆแปลงงามๆนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ สามารถเข้าไปติดตามในกลุ่ม Open Chat ของโมเมได้นะคะ เดี๋ยวโมเมจะลงไว้ใต้คลิปนะคะ ก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ